สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องใน1เปโตรบทที่4ข้อ5ถึงข้อที่6นะครับให้หัวข้อว่าผู้ทรงพิพากษาคนเป็นและคนตายพระคัมภีร์ในข้อที่5ข้อที่6บอกว่าอย่างนี้นะครับคนเหล่านั้นจะต้องให้การแก่พระองค์ผู้พร้อมแล้วที่จะพิพากษาทั้งคนเป็นและคนตายด้วยเหตุนี้เองข่าวประเสริฐจึงได้ประกาศแม้แก่คนที่ตายไปแล้วเพื่อเขาจะมีชีวิตทางจิตวิญญาณเช่นพระเจ้าแม้ว่าเมื่อเขายังอยู่ในโลกนี้เขาถูกพิพากษาลงโทษเหมือนอย่างมนุษย์ทั่วๆไปพระคัมภีร์ในตอนนี้พออ่านแล้วเนี่ยนะครับเราจะข้องใจข้อที่6อย่างมากว่าข่าวประเสริฐก็ได้ประกาศแม้กระทั่งคนตายไปแล้วไม่มีใครเข้าใจได้ถ้าไม่อ่านเบื้องหลังครับเบื้องหลังก็คือคริสเตียนเวลานั้นถูกตำหนิว่าไม่เชื่อถูกด่าว่าถูกนินทาในทางเสียหายเหมือนการพิพากษาตัดสินตามความคิดโดยมุมมองที่ผิดๆของพวกเขาเขาหาว่าคริสเตียนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นถึงแม้ว่าพวกเขาทำตามพระทัยของพระเยซูคริสต์เจ้าก็ยังถูกตำหนิอยู่นั่นเองและพระคัมภีร์ใน2ข้อนี้ทำให้เราได้ข้อคิดอย่างน้อย2ประการครับเมื่อพระองค์เป็นผู้ทรงพิพากษาคนเป็นคนตายอันที่1ครับขอให้เรามั่นใจเมื่อเราทำตามพระทัยพระคัมภีร์บอกว่าคนเหล่านั้นจะต้องให้การแก่พระเจ้าผู้ทรงพร้อมในการพิพากษาคนเป็นและคนตายตอนนี้คริสเตียนเวลานั้นนะครับที่เปโตรได้กล่าวถึงคนเหล่านั้นมองคริสเตียนเวลานั้นไม่ดีแต่เขาก็ยังมั่นคงในการติดตามพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาและเขาเองอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าด้วยความจริงความถูกต้องวันนี้เวลาทำอะไรก็ตามนะครับต้องถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทำถูกต้องหรือไม่ถ้าฉันทำถูกต้องขอให้ทำต่อไปแต่ถ้าผิดก็กลับจิตกลับใจก็แค่นั้นแหละครับเพราะพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาเราจะสังเกตว่าการพิพากษาในโลกมักจะไม่ค่อยยุติธรรมภาพยนตร์จีนอินเดียฝรั่งจะเป็นชาติไหนก็ตามรวมทั้งชาติไทยก็จะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เป็นประจำเพราะมนุษย์มักจะเป็นแบบนั้นไม่ค่อยจะยุติธรรมในเรื่องการพิพากษาแต่พระเจ้ายุติธรรมครับและพระองค์ทรงยืนบนความจริงไม่เข้าข้างเสียงข้างมากหรือเสียงข้างน้อยในสภาไม่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าพระเจ้าพระองค์ทรงทำตามสิ่งถูกต้องนั่นคือสิ่งที่1ครับขอให้เรามั่นใจเมื่อเจ้าพิพากษา2ขอให้เรามีความหวังใจแม้ว่าโลกจะอยุติธรรมต่อเราขอให้เราหวังใจในข้อที่6บอกว่าข่าวประเสริฐนั้นจึงได้ประกาศแม้แต่คนตายพระคัมภีร์ในตอนนี้ถ้าเราอ่านปั๊บนะครับเราจะรู้ว่าเป็นคำกริยาในรูปอดีตการอดีตการคืออะไรครับหมายถึงทำไปแล้วหมายถึงการที่พระองค์ได้ประกาศตอนไหนถ้าเราอ่านใน1เปโตรบทที่3ข้อ19พระองค์เนี่ยนะครับโดยพระวิญญาณได้เสด็จไปประกาศกับคนที่ติดคุกอยู่ตอนไหนตอนที่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายไม่ได้หมายความว่าหลังจากนั้นพระองค์จะทำต่อเนื่องพระองค์ประกาศครั้งเดียวประกาศอะไรครับประกาศชัยชนะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำคนที่ติดตามพระองค์ล้วนแต่เชื่อในสิ่งถูกต้องแล้วล่ะเพื่อจะให้คนเหล่านั้นที่เคยปฏิเสธการติดตามพระเจ้าได้รู้และให้คริสเตียนเหล่านั้นที่ได้ติดตามพระองค์นั้นได้มั่นใจในการติดตามพระองค์ต่อไปคนอื่นจะมองเราอย่างไรไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่สุดครับ แต่เมื่อพระเจ้าพระองค์ทรงทอดพระเนตรดูที่เราเราต้องมั่นใจว่าเราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องต่อพระเจ้าและอย่างโดยทางพระวิญญาณพระเยซูไปประกาศกับวิญญาณที่ติดคุกประกาศชัยชนะของพระองค์มีคนหนึ่งอธิบายเรื่องนี้ไว้น่าสนใจมากครับตอนสมัยโนอาห์ต้องทนทุกข์มากเพราะเหตุคนเหล่านั้นปฏิเสธโนอาห์แต่เมื่อโนอาห์ได้ทำตามคำของพระเจ้าวิญญาณเหล่านั้นที่พินาศไปสมัยโนอาห์พระเจ้าได้ไปประกาศให้พวกเขาฟังว่านี่แหละคนที่ติดตามเราเขาทำสิ่งถูกต้องวันหนึ่งเมื่อเราอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าบนบัลลังก์ของพระเจ้าพระองค์จะประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้องหรือไม่วันนั้นเองจะเป็นวันที่ชื่นชมยินดีกับคนที่ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องต่อพระเจ้าเพราะพระองค์เป็นผู้พิพากษาคนเป็นและคนตายขอให้เรามั่นใจมีความหวังใจพระเจ้าอวยพรครับ